สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ เราจะมาทำป่าตะโกกันนะ
ให้ให้เขาว่าให้ให้เขาว่า
สวัสดีผู้การดีหลอก เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ แล้วก็ เอฟ ซี จากเวียดนามนะฮะ เวียดนามก็เรียกสิ้นเจ้า
สินเจ้าเหรอ สินเจ้าแปลว่าสวัสดีเหรอ
เวียดนามก็เรียกว่าสิ้นเจ้า
อ๋อสินเจ้า
แปลว่าสวัสดี
สินเจ้า
สิ้นเจ้า
สิ้นเจ้า
อ่า สิ้นเจ้าสิ้นเจ้า
สินเจ้า
อ่าแปลว่าสวัสดี
สวัสดี คุณ
ครับเราจะมาตัด
สวัสดีครับท่านครับผมสวัสดีเช่นกันนะครับ ปาดบานแห้งมาเหี่ยวกว่าเก่าบานนี้ เอฟ ซี ท่านใดที่แปลได้แปลให้ผมหน่อยนะครับผมครับ โอ้โหยางเหี่ยวเลยคุณสามสี่หนาบรรทัดคุณ ครับ เอฟ ซี ท่านใดที่ แปลได้ช่วยแปลให้ผมหน่อยนะครับผมขอบพระคุณเป็นอย่างมากนะครับผม เสียงกรรไกรคือคมเลย ครับก็
นี่น่าอยู่ฝั่งนี้
นาทีนาทีนาทีฟังคุณมั่ง น่าจะฟังโน่นมั่ง
ฮะ
น่าจะฟังโน่นมั่ง
ดูได้สองหน้า
ก็ ทั้งนี้ละทั้งหนา ทั้งนี้ละทั้งหนา โอ้ตัวนี้บังเนี่ยบัดนี้ อ๋อ คุณบอย มิง มิงกะละบาครับท่านนายกและทีมงานบางกอกทุกท่านครับบัสัน ภาษาเวียดนาม มิง กาลาบา ครับท่านนายกและทีมงานบางกอกทุกท่านครับครับผมขอบคุณมากนะครับคุณ บอยที่ช่วย แปลให้นะครับผมครับ ก็จะมาตัด ทดนะครับผม พอไม้เลี้ยงมานานแล้ว ทด ยอดได้แล้วนะครับผมก็จะมาทด ตั้งโครงแรกนะครับผมครับ เป็นตะโกนานะครับ ไมตรี สวัสดี Thaibonsai ผมดีใจที่ได้เห็นมาสันคุณไมตรีแปลให้ขอบคุณมากนะครับผม
ครับก็ เป็นการตั้งโครงคือตั้งเป็นหลักคือต่อยอดมาแล้วนะครับไม้ต่อมาหลายรอบ
ตัวนี้ได้ปะ รอด ได้ปะนี่
ได้ได้
แล้ว แต่ตรงนี้เนี่ยมันจะเริ่มจบที่ปลายแล้วนะครับ นะพอต่อมาอีกไม่นานนะพวกนี้จะโตเร็วนะครับ พอหลังจากขั้นตอนที่เราตั้งกิ่งเมนแล้วเนี่ยนะ พอมันตัดทดได้ขนาดเนี่ยต่อไปเราจะดึง นะต้องดึงกิ่ง ซ้ายขวานะครับแล้วก็ดึงข้างหน้าข้างหลัง ก็จะเป็นขั้นตอนเนี่ยนะครับแล้วก็ ตรงนี้ที่เราตัดสั้นลงเนี่ยนะเพื่อเปิดในลำหลังนะต้นต้นเล็กด้วยนะครับ แล้วก็ลดให้มันเตี้ยลงมานะคือเราเปิดช่อง เวลามองไม้มาเนี่ยนะครับมันเห็นได้ต้นหน้า ต้นกลางแล้วก็ต้นหลังนะครับ แล้วก็จะมีตัวเล็กตัวล้อตัวเล็กตัวน้อยเนี่ย อันนี้สำคัญนะ มันจะช่วย ดูให้ไม้เนี่ยมันมีมิติมากขึ้นนะครับ ตัวแล้วจะมีมิติมากขึ้นนะสำหรับต้นเล็กต้นน้อยที่อยู่ด้านหลังนะถ้าท่านมีอย่าตัดออกนะครับต้นเล็กๆเท่านิ้วก้อยก็ใช้ได้นะสำหรับ ลำต้นไม้ที่บังด้านหลังนะครับ
ลุงแบนสวัสดีครับออลอดสาวๆครับว่าซั่น
สวัสดีค่ะลุงเบนสวัสดีนะคะ
คุณอม รสุดยอดครับลุงแบนฝนตก สองวันแล้วออลอดครับ
เอาต้นไหน
ประหยัดแรงไปเยอะเลยครับลุง กลางแจ้งเลยวันนี้ครับว่าซั่นครับผมวันนี้ภาคสนามนะครับ
เอาต้นไหน อันนี้ได้ขนาดอ่ะเอานี้ก่อนมาเอาต้นน้อยๆก่อน
เออ อันนี้ได้ พี่มาทางพี่
เอาต้นน้อยก่อน
นายอยู่ใส่นี่
โมหูนา
สอนทรายก็มีนะครับแต่ว่า ขาดความชำนาญในการเลี้ยงนะมาอยู่หน้าไหนเอ่ย
เอาหัวเขา
หน้าโน้นไหม
มานี่ก็ได้
หมุนกระถาง
เอายกมุน
อ่านี่ไปคนละทางแล้ว
หนาพุ่น
เอกหน่อยยังเบี้ยวอยู่
แมน
ไม่ไม่หมุนเด็กหมุนเด็กไม่ตรงตรงไหม
ตรงแล้ว
ตรงแล้ว
อืม
อันนี้คือเรื่องอะไรใบทับทิมเลย
ครับใบทับทิม
มันคือเดิม
เอามือออก
มือหายเด้
ตรงแล้ว กล่องมันคือเหมือดเลย
มันซอแสงเนาะ
ครับแล้วไม่ต้องคิดอะไรเยอะนะ ทดให้สั้นก่อนนะครับ ทดให้เตี้ยให้สั้นลง การทดสั้นจะช่วยเปิดพื้นที่นะครับแล้วเราก็ตัดเป็นภาพรวมๆไปก่อนนะ เดี๋ยวกิ่งไหนเราจะเอาไม่เอาเนี่ยเราก็มาคัดทิ้งทีนะ
ลุงแบนออรอด ไม้พึ่งเปลี่ยนดิน แตกใบอ่อนโดนฝนหนัก ควรทำอย่างไรครับท่าน ไม้ปลูกใหม่โดนฝน ต้องเอาเข้าร่มก่อนก็ได้ครับ เอาเข้าในร่มก่อนก็ได้นะครับ
อยู่ครับ
ไม้พึ่งเปลี่ยนดิน ถ้าฝนไม่หลายวันก็ไม่เป็นไรนะครับ ลุงแบน ถ้าตกสองสามวันไม่เป็นไรอยู่ฝนได้นะครับผม ถ้าฝนตกหลายวันก็ เอาเข้าร่มนะครับผม
อย่างนี้นะครับ ถ้าไม้ใหญ่ไม่ไหวเนี่ยเอาพลาสติกเนี่ยนะครับไปคลุมโคนไว้แต่ต้องให้ลอยจากพื้นนะ เมื่อกางร่มไว้ให้นะครับ ในกรณีที่เรา ไม้มันชุ่มน้ำมากนะ อย่าไปคุม ติดกระถางนะครับ ถ้าคุมติดกระถางเดี๋ยวเชื้อราจะเกิดนะ ต้องพยายามแบบลักษณะแบบกางร่มให้ต้นไม้อย่างเงี้ยนะครับ อันนี้ทีมงานสบายนะยังไม่ต้องเข้าลวดนะครับ
ฝนตกว่ะ
ตัดได้แต่ลำหลักๆไว้ก่อนนะ
ฝนริน ฝนริน
ก็เป็นไม้โคนคู่นะเป็นไม้โคนคู่ เราจะทำยอดให้แยกจากกันนะเดี๋ยวเวลาไม้พวกนี้ทำยอดเนี่ย ทำยอดถ้าจะให้ชัดๆต้องดึงกิ่งเนี่ยยอดดึงให้มันไกลๆออกมาก็มาตั้งลำขึ้นนะครับเป็นยอด อันนี้เหมือนกันนะดึง ดึงแนวนอนก็ตั้งยอดขึ้นมาเนี่ย เวลาทำมันจะเห็นพุ่ม พุ่มยอดสองยอดเนี่ยชัดเจนนะ จะเห็นพุ่มชัดเจนแต่ว่า ต้องดึงนอนมาก่อนแล้วค่อยตั้งขึ้นนะครับ เอาต้นต่อไป
ลุงแบนบอก ใบร่วงเกือบหมดเลยครับว่าซั่น
อ๋อไม่เป็นไรครับ หน้าอยู่ฝั่งไหนเออนี่ขาดีมากนะไม้ตรงๆมาอยู่ด้านนี้นะครับ เป็นตะโกที่ ขาสวยงามมากๆนะเดี๋ยวผมจะเลาะกิ่งข้างบนออกก่อนนะครับ ถ้าลูดไปจะเสียเวลานะ ครับไม้กรณีอย่างเงี้ยถ้ามันขึ้นนะครับต้องพยายามไปปลายเนี่ยให้ปลายยอดออกไปให้หมดนะอย่าให้ก็หันเข้าหาลำต้นนะครับ ต้องหนีออกข้างให้หมดนะ เพราะข้างๆเนี่ยมีพื้นที่เยอะนะมีพื้นที่เยอะเนี่ย
ลุง
ตรงกลางมันแน่นเนี่ยเวลาตัดถ้าเลือกต้องเลือกปลายที่มันชี้ออก ด้านนอกนะอย่าไปชี้เข้าด้านใน
ลุงแบนแชร์แล้วครับคุณเสกเซลซีสวัสดีครับท่านนายก ลุงแบนต้นนี้สวยจริงๆครับครับผมตะโกต้นนี้ราก สวยงามนะครับผมครับรากรอบ ครับ ถ้า เอฟ ซี ท่านได้เลือกไม้ถ้าได้แบบนี้ก็ถือว่า สุดยอดเลยนะครับผม
ฝนตกแล้วนะครับ
ครับต้องเอาฐานรากก่อนนะครับผมครับ
มันจะแห้งไม่ไกลร้อนพ่อแมน
เลือกฐานรากให้ได้ก่อนนะครับ
เป็นตะโกเก่าแก่นะครับ เป็นตะโกที่มีอายุนะ ในเทวดารดน้ำมนต์มาแล้วเนี่ย
ทำหมุนไปทำหมุน
อ่าสาวๆขอแรงหน่อยนะอ่าหมุนขยับลำนะเดี๋ยวเวลาทำต่อ
ไปทำหมุน เออ หนึ่ง
หมุน
ไปมันจะได้
สอง
ไปไหน
ฟังกัน
อึ๊บ
อีกอ่ะ
อีก
พลิกเนี่ย
หนึ่งสอง
ปึ๊บอ่า
ได้ไปไปข้างหลังบ่
อ่าโอเคโอเค
ได้ ได้อยู่ก็ลงอยู่
อ่ะพอเราไปดูได้ว่าหัวเหือแข็งหรือยัง
ลุงเบน ลุงเบนกับลุงเบน
ท่านนายกคัดกิ่งแจ่มจริงๆครับว่าสันลุงแบน
เอา
อืม
เอาเห็นแล้วมาเลือกก็โลด
ได้แล้ว
ไปเราเอาเอาน้ำเปล่าไปน้ำมีขนมอยู่บ่
เจมอยู่
มีไหมเขารู้ว่า พูดหรือว่า
ชัดเห็นชัดไหม
ชัด
อ่าโอเค
โอ้ลมได้พอดีเลยชัดอยู่
ใส่ถุงแน่เป็นอย่างเนาะก็แยกใส่ถุงไปเป็น
ครับตอนนี้ก็อายุ ตะโกต้นนี้ ผมว่าเฉียดร้อยปีนะครับเพราะว่าต้นใหญ่มากเนี่ย แต่เป็นความ โชคดีของคนขุดและก็เจ้าของไม้นะครับเพราะว่า น่าจะตัดลำไปใช้ประโยชน์นะแล้วก็ ระยะเวลาผมว่าต่อหัวนี่เป็นสิบปีนะ ก็ต่อได้ดีนะครับธรรมชาติให้มา แล้วก็มาตัดทด คือมันตัดทดระยะก่อนนะมันไม่ใช่มาแบบนี้นะครับก็มาก็จะเป็นต้น
อืม
ตรงๆสูงขึ้นนะนั่งมาตัดทดสูงต่ำอีกทีนะครับ แล้วก็แยกออก ใหญ่แค่ไหนถ้ามันอยู่ในจุดที่ไม่สวยงามก็ต้องตัดทิ้งนะครับรากดีมากนะต้นนี้ รากใหญ่แล้วรอบด้วยนะครับ นานๆจะเจอตะโกอย่างนี้สักต้นนะครับทานไปผาย เตี้ยๆล่ำๆนะ
ฮะ
แล้วต้องขอบคุณเจ้าของที่นานะครับที่ ที่ตัดในระยะเลยนะครับสวยงาม
บัว บัวมีหมองเขาสอง
จะทานผลไหมเนี่ย มีต้นไหนอีก
นี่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  โอ้
ฮะ บ่เดี๋ยวค่อยกิน เลย
มันบ่มีที่ตั้ง ฮะ
ฝนบ่ตกหรอก
ลิ้นมากซื่อๆดอก บรรยากาศดี
คุณมานัทสวงรำตบมือให้เลยขอบคุณมากนะครับ ครับสวัสดี เอฟ ซี หกสิบสามท่านนะครับผม ครับสำหรับบ่ายวันจันทร์ก็มาล้างป่าสวนนอกนะครับผม ครับ ครับ ลุงแบน คัดหลายต้นหน่อยครับท่านนายกวันนี้ฝนตกไม่ไป
โอ้ย
ไหนครับวะท่าน
อ๋อครับผม กรุงเทพก็จะตกเหมือนกันแล้วนะครับเนี่ย
ได้บ่
โอเค
เตี้ยแล้วเตี้ยแล้ว อืมนี่
คุณธนวัฒน์กล้ารำ ยกโป้ให้เลย
ใส่ฝนมาน้ำลุงแบน ฮัลโหลนี่แม่ ฝนน่าจะมาตามแดง ไง
ฝนก็ ปล่อยๆหน่อยแล้วนะครับ
มัน
สัญญาณ น่าจะ เร็วๆนี้นะครับผม
ได้ไหมองศาเอาล่ะ
ได้ครับ
ได้นะ
ครับ ต้นนั้นย้อน พอรถตัดออกแล้ว
ครับเราก็จะตัด มีลำตั้งแล้วก็เป็นลำนอนนะครับ ตัดไม้ประมาณนี้นะฮะ ครับถ้าท่านมีไม้ที่ขึ้นลำมีลำตั้งแล้วก็นอนนะแนะนำให้ท่านทำลำตั้งไว้แค่ลำเดียวพอ นอกนั้นให้เอนอนไปทั้งหมดนะครับ มันก็จะดูสวยงามขึ้นนะลำนี้ตัดออกน่าจะดีไหม
คุณอริศักดิ์สวัสดีครับ อาจารย์ปอสวัสดีครับท่านนายกออลอดและทีมงานบางกอกบอนไซครับ
ไม่ตัดออกสวัสดีครับอปฮะขอบคุณมากนะครับ
ครับ
เป็นทีมงานที่เข้มแข็งนะ เก็บอัลบั้มได้ดีนะครับ ก็คุณ นาวินต้านะ ก็ช่วยกันกับคุณคุณแม็กหรือคุณอะไรท่านนะที่คอยเก็บรวบรวม รูปภาพที่ F ทำให้ เอฟ ซี นะครับอ่ะตะแคงมานิดนิดนึงกด เอาก็ยกเท้ายกยกยกท้ายขึ้น ไม่ใช่ มันไม่ได้ใช่ไหม ไม่ได้โอเค
มันว่ามีแนวหนุน
อ่ามันไม่ได้ไม่ที่ตะแคงโอเค ถ้าจะให้ชัดก็ คว่ำหน้ามานิดหนึ่งนะครับเพื่อให้ตัวหลังมันสูงอันนี้มันเห็นหรือยัง
เห็น
อ่าเห็นโอเคครับก็ประมาณนี้นะ
ครับ
ทำไมถึงต้องตัดออกนะครับเพราะว่ามันมามันมามืดมืดดำดำแถวนี้นะตัดเพื่อเปิด ให้มันเห็นตัวหลังได้ชัดเจนแล้วก็การต่อเนื่องเชื่อมโยงไปได้นะครับ
ไปขาบอย จับน้ำเคยมาก หลังอยู่ใสหนาอยู่ใส
ไม้หน้าอยู่ไหนเนี่ย
ลูกนาเนี่ยนาเอ้ยนาอยู่ ไหน ใส อยู่ท่าเฮีย เนาะ
หน้าฝั่งไหน
ทั้งนั้นแหละแม่นบ่
ฝั่งนี้เด้อ
ฮะ
ฝั่งนี้
ฝั่งนี้นะอ่ะ อ่ะหมุนหน้าไม้กลับ ไม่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 เราอยู่ฝั่งนี้ถูกแล้วเดี๋ยวหมุนไม้เอา อ่าฉากอยู่นี่หมุนหมุนกระถางเอาครับ
อีกหน่อยหนึ่ง
อีกอีกอีกครับ
อีกหน่อยอีกหน่อยหนึ่ง
หมุนมา โอ้แข็งแรงแต่ว่า
อีก
อ่า
พอพอพอ
เลยบ่ได้ซอยดอกที่โอ้ยยังไม่ได้โตเลย เออ
โอ้อยู่แท้บัน
เขาสิให้ใส่บ่ใส่พร้อมไว้ก่อน
ครึมมาแล้ว
พูดแล้วก่อน
เออ
มาแท้แล้ว
ตกแท้
ฝนมาแล้วเนี่ย ตกแล้ว
<laughs>
อ่ะ สงสัยจะไม่ทันแล้วเนี่ยเทวดามา
อาจารย์ปอ
ฟังห่มกังห่ม
สวยสวยครับอลอดครับผมขอบคุณมากนะครับอปอ พอดี เทวดาเยี่ยวมาแล้วนะครับผม
เหี่ยว รถก็ว่าไปทางคุณไปทางคุณ
เออ
ผ่านกล่อง
ครับก็คงจะเป็นต้นสุดท้ายเดี๋ยวดูพรุ่งนี้นะครับ อ่าไม่ไหวแล้วนะฮะ ลงหนักแล้ว
ครับผม
ครับก็ พอแค่นี้ก่อนนะครับมาอยู่กลางแจ้งด้วยนะไม่มีที่ร่มนะครับ
<laughs> ครับ โอ้ยเบิดแล้ว
ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับสวัสดีครับ
ฝน ปิดแล้ว